สวัสดีครับท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านนะครับ สวัสดี FC ที่น่ารักทุกทุกท่านเนาะ ตอนนี้ก็เดี๋ยวผมจะพานะ ผู้บ่าว นะบ่าวไทโซ่นะแล้วก็พี่เอกกี้ซียูนะฮะ แล้วก็นายโพธิเนาะ ไปดู บ้านลุงถนอมนะฮะ พา บ่าวไทโซ่เนาะทีมงาน นะ ที่จะไปกับพวกเราเนาะไปดูผลงานนะ FC ไปดูผลงาน ที่ทีมสี่สหายได้ สร้างนะฮะบ้านหลังแรกนะว่าจะ สวยงามขนาดไหนเนาะ นะแล้วก็พา บ่าวไทโซ่เนาะ ไปดู แก้งกอกนะ FC เพราะว่า บ่าวไทโซ่กับพี่เอกกี้นี่ ไม่เคยเห็นภูเขานะฮะทุกท่านเนาะ เห็นอยู่แต่มัน ขี่รถผ่านเฉยๆนะฮะนะ ไม่เคยเห็นแบบ โอ้โหภูเขาเยอะแยะแบบนี้นะ FC นะเพราะว่าอยู่ที่บ้านของนายโพธิก็ มีแต่ทุ่งนานะฮะ นะมีแต่ทุ่งนา นี่ครับ แล้วก็หลังจากที่ ไปดูบ้านลุงถนอมเสร็จนะ ผมจะพาไปดูอีกหลังนะ FC ที่ ถ้าเราไม่มี ที่ไปนะฮะ เราจะกลับมา ทำบ้านหลังนี้นะแต่ผมยังไม่ได้เผยให้กับพี่น้อง นะผมยังไม่เผยให้กับพี่น้องแล้วก็ไม่เคยถ่าย บ้านหลังนี้ให้กับพี่น้องได้ดูเลย นะครับ สมมติเรา ทำบ้านแปดหลังเสร็จปุ๊บนะ เราก็ คิดก่อนว่าเราจะไปช่วยหลังไหนเนาะ ทุกท่าน ถ้าไม่มี ที่จะช่วยนะ ก็จะกลับมาช่วยหลังนี้นะ FC เพราะว่า รับรองพี่น้องเห็นแล้วโอ้ยน่าจะช่วยน่าจะช่วยเพราะว่าเขา แกอยู่คนเดียวครับแกอยู่คนเดียวเนาะ เป็น ผู้ชายที่ อยู่คนเดียวครับไม่มีลูกไม่มีเมีย นะ เป็นคนที่อื่นมาอาศัยอยู่ตรงนี้นะแล้วก็ ไม่มีอะไรนะฮะ FC แล้วก็แกก็ มันเป็นยังไงล่ะ สติไม่ค่อยดีเท่าไหร่เนาะทุกท่าน แต่ถ้าเราพูดด้วยนี่ แกก็พูดดีกับเรานะฮะเดี๋ยวเนาะเดี๋ยวไปดูหน้างาน นะครับ อู้ลมนะ FC ก็วันนี้ ภูมิใจครับดูภูมิใจดีใจ นะที่ ได้รับรถไถเนาะ แล้วก็เหล็กก็มาส่งนะ FC แต่ที่ดีใจที่สุดนะ คือเพื่อนนะ เพื่อนนะฮะ FC อยู่ไกลขนาดไหนก็มาแสดงความยินดีกับผมนะฮะ ผมนี่ซึ้งน้ำใจนะ FC นะ สุดซึ้งน้ำใจนะฮะ FC ในโพธิกับแดยังกึมนี่ เขามีน้ำใจจริงๆ ครับ FC ทุกท่านนะ ทุกท่าน ขนาดอยู่ไกลห่างกัน 70 กิโล เขาไม่แคร์นะ ค่าน้ำมันเนาะ ว่าไม่ โอ้ย ไม่มีค่าน้ำมันที่จะมา ไม่เคยเอ่ยปากครับ มานะฮะ ผมไปตรงนู้นเนาะ ก็พ่อเอ็ดไหนก็ดีใจนะที่ผมนะได้ไปอยู่ตรงนั้นนะฮะ ก็รักผมเหมือนลูกคนหนึ่งนะครับ นะ ก็ดีใจนะครับผม โอเคครับ คลิปนี้เป็นคลิปสั้นๆ เนาะ เดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับ นะ สวัสดีครับ